ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเย็นวันนี้กันนะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ เอาได้ยังไงเมื่องานนี้จริงทุกเม็ดบิ๊กเนพูดถึงการจะไปฟุตบอลโลกครั้งแรกของทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทย โดยกันนี้นะฮะฟุตบอลไม่ได้สร้างแค่วันเดียวและอย่าไปฝันว่าสี่ปีข้างหน้าเราจะไปฟุตบอลโลกได้เอาเป็นว่าแปดปีมึงไปให้ได้ก่อนมันต้องขยันเป็นท็อปสิบเอเชียให้ได้ก่อนถึงจะขยันต่อไปได้และถ้าวันนี้ยังสร้างรุ่นเด็กไปท็อปสิบเอเชียไม่ได้อย่าไปฝันหวานว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่จะไปฟุตบอลโลกได้มันไม่มีทางฟุตบอลไม่ต้องไปแข่งหรอกหรือว่าก้าวข้ามอาเซียนหรือไปก้าวข้ามอาเซียนคือถ้าเก่งจริงมันก็ก้าวข้ามของมันอยู่แล้วแต่ถ้าวันนี้ยังไม่เก่งจริงขนาดที่ใครเห็นก็กลัวและยังคิดจะไปฟุตบอลโลกนั้นแค่นั้นมันก็ผิดแล้ว ที่สำคัญที่สุดก็คือคำว่าก้าวข้ามอาเซียนมันไม่ใช่ว่าจะมาพูดถึงทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้เพราะพวกเขาเนี่ยเล่นกันรอเลิกอยู่แล้วมันต้องชุดเด็กที่ต้องเอาชนะเขาและก็เป็นแชมป์อาเซียนทุกชุดทุกอย่างไม่มีทางลัดมันต้องค่อยๆสร้างไปในครั้งนี้เนวินชิดชอบได้กล่าวผ่านไทย พี บี เอส แฟนๆคิดเห็นกันว่าอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ถ้ามองถึงอนาคตนะฮะและความเป็นไปได้ที่ทางทีมชาติไทยจะไปบอลโลกได้นั้นต้องดูจากชุดเด็กด้วยก็ถูกนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับเอาได้ยังไงธนวัฒน์มีปัญหาเรื่องความฟิตเมืองทองคิดหนักว่าจะเซ็นสัญญาหรือไม่ในครั้งนี้โดยการนี้น้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะฮะมีปัญหาเรื่องของความฟิตหลังตรวจร่างกายแล้วผู้บริหารเมืองทองต้องคิดหนักว่าจะเซ็นสัญญาในครั้งนี้ได้หรือไม่ความเคลื่อนไหวหลังการตรวจร่างกายของเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรอดีตผู้เล่นของเลสเตอร์ซิตี้ที่ได้ทำการตรวจร่างกายกันที่โรงพยาบาลกรุงเทพจากการส่งตัวมาที่เมืองทองเพื่อดูสุขสภาพร่างกายก่อนตัดสินใจว่าจะเซ็นสัญญาหรือไม่นั้นโดยล่าสุดความเคลื่อนไหวหลังการตรวจร่างกายของเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรอดีตผู้เล่นของเลสเตอร์ซิตี้ที่ได้ทำการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกรุงเทพจากการส่งตัวมาของเมืองทองเพื่อจะดูสภาพร่างกายก่อนตัดสินใจจะเซ็นสัญญาหรือไม่นั้นล่าสุดจากการรายงานข่าวของทางเพจบีบางปะกงนะฮะออกมาเปิดเผยว่าการตรวจสภาพร่างกายของน้องกันไม่มีอาการบาดเจ็บติดตัวแล้วแต่ยังมีระดับความฟิตที่ยังไม่เพียงพอต่อการลงสนามในตอนนี้โดยต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งจึงจะกลับมาฟิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้และด้วยผลการตรวจดังกล่าวนี้ทำให้เมืองทองต้องชั่งใจว่าจะตัดสินใจอย่างไรจะเลือกเซ็นสัญญาให้เจ้าตัวย้ายมาเรียกความฟิตกับทีมหรือไม่หรือจะเลือกเซโนไม่เซ็นสัญญาแฟนบอลเกเนพยองต้องคิดหนักตามๆกันเช่นเดียวกันครับอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ความอนาคตของเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรถึงทางแยกอีกครั้งเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สี่ เมตรเป็นเรื่องนะ ก่อสร้างอัฒจันทร์ด้านที่ สี่ บี จี Stadium จำเป็นต้องเคลื่อนสนามหญ้าซะอย่างนั้น โดยงานนี้ขาดไปถึง สี่ เมตร เมื่อทาง บี จี ปทุมทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกกำลังจัดการเมกะโปรเจกต์ที่แฟนๆเดอะแรบบิทรอคอยมาอย่างยาวนานกันบนอัฒจันทร์ที่ สี่ ซึ่งตอนนี้ทาง บี จี ปทุมกำลังเร่งดำเนินการก่อสร้างบนอัฒจันทร์ด้านที่ สี่ อย่างเร่งด่วน แต่ทว่าเจอปัญหาใหญ่เมื่อพื้นที่ใหม่ที่ซื้อมานั้นติดโชว์รวมรถ ขาดไปถึง สี่ เมตร คือพื้นที่สีแดง ทำให้จำเป็นต้องขยับพื้นสนามหญ้าใหม่เพิ่มขึ้นเขาเรียกว่าเขตพื้นที่สีเหลือง โดยคาดการณ์กันว่าอัฒจันทร์ด้านที่ สี่ ของสนาม บี จี ปทุมจะแล้วเสร็จในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านั่นครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าการวางแผนนะฮะ ถ้าเรียกว่าจะเป๊ะเลยสักทีเดียวเนี่ยก็เป็นอะไรที่พูดยาก ก็ต้องมีการขยับขยายและก็ปรับปรุงกันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวจอมมากันครับ เอาเรื่องยังไง กลุ่มหนึ่งแฟนคลับเมืองทองโพสต์เดือด หลังอดีตกัปตันกิเลนเปิดตัวร่วมทัพบุรีรัมย์โดยหลังจากที่ทางบุรีรัมย์ทริปเปิลแชมป์สองฤดูกาลติดต่อกัน ทำการเปิดตัวอดีตกัปตันเมืองทอง สุพรปิณกาตาโพร่วมทีมอย่างเป็นทางการ ล่าสุดทำเอาแฟนบอลคลับเมืองทองกลุ่มหนึ่ง ใช้ชื่อว่า โคฟ้าซัดเมืองทอง โพสต์เดือดถึงทันที อดีตกัปตันเมืองทองที่ตัดสินใจเลือกย้ายไปที่บุรีรัมย์โดยระบุแคปชั่นว่า if you เมืองทอง don't choose เราเข้าใจวิถีฟุตบอล แต่เราไม่เคยเข้าใจที่คุณเลือกมัน แล้วเจอกันในโลกของฟุตบอลกันนะครับ กัปตันนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่ามีเคลือบแคลงใจนิดหน่อย แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันครับ สะเทือนไทยลีกเมืองทองจ่อคว้าสรวัตรเดชมิตร ห้องเครื่องทีมชาติไทย โดยงานนี้จอมทัพคนใหม่นะฮะ เมื่อแฟนเกเรนพยองเตรียมเฮได้เลย สายข่าวลูกหนังเมืองไทยยืนยันว่าสโมสรเมืองทอง ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกเตรียมจะเปิดตัวสารวัตรเดชมิตรกองกลางทีมชาติไทยชุดใหญ่เข้ามาเป็นจอมทัพคนใหม่ พาทีมล่าแชมป์ในรายการ สองพันยี่สิบสาม สำหรับทางสารวัตรเดชมิตรถือเป็นนักเตะใหม่รายที่สี่ของทัพกิเลนพยอง ภายใต้บริโอยูลอฟสกี้ต่อจากทางสวิตไปพรมราช และก็ณัฐวัฒน์โทบ้านชง และก็ชองโครบีรงที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่ายินดีต้อนรับนะฮะสารวัตรเดชมิตร เรามาดูประเด็นข่าวจอบมานกันครับ เอาเรื่องยังไงทันชนกมั่นใจชบาแก้วจะเก็บชัยเหนือเมียนมาในครั้งนี้ได้ โดยมิดฟิลด์ทัพชบาแก้วยูสิบเก้าปีทีมค่อนข้างจะพร้อมหวังเก็บชัยชนะเหนือเมียนมาในเกมนัดที่สองในครั้งนี้นะ โดยงานนี้ทางทันชนกนะฮะจันศรีกองกลางฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีเผยความพร้อมของทีมก่อนจะพบกับเมียนมาศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีของกลุ่ม ซี โดยเจ้าตัวนั้นได้เปิดเผยนะว่าสภาพร่างกายค่อนข้างจะพร้อมสำหรับเกมต่อไปแม้ว่าเรานั้นจะมีอาการล้ากันบ้างแต่ก็มีเวลาเพียงพอสำหรับการฟื้นฟูร่างกายในครั้งนี้ แน่นอนว่าในทีมมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเรานั้นเก็บชัยชนะได้ในเกมแรกและก็ทำสกอร์ได้ค่อนข้างจะเยอะทุกเกมเป็นเกมที่ยากแต่สุดท้ายแล้วพวกเรานั้นจะทำให้เต็มที่เพื่อจะเก็บชัยชนะให้ได้ทุกเกมสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของชบาแก้ว ยู สิบเก้า ปีจะพบกับเมียนมาวันที่ สิบ กรกฎาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามแอตแลนติกฟิลด์ไม่มีการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ทีมลีกฮ่องกงเปิดตัวอดีตหอกยักษ์เมืองทองในครั้งนี้นะโดยสโมสรฟุตบอลอาริมันในลีกฮ่องกงประกาศคว้าตัวกองหน้าร่างยักษ์เฮนรี่อาดิเย่อดีตกองหน้าสโมสรเมืองทองดีกรีทีมชาติเอสโตเนียมาร่วมทีมเพื่อจะสู้ศึกในฟุตบอลลีกและฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม โดยเฮนรี่อาดิเยอดีตกองหน้าสโมสรเมืองทองดีกรีทีมชาติเอสโตเนียวัย สามสิบสอง ปีเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสโมสรฟุตบอลบารีมานในลีกฮ่องกงเพื่อเดินหน้าสู้ศึกลีกสุดสูงสุดของฮ่องกงและก็มีคิวเพลย์ออฟ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม พบบารียูไนเต็ดวันที่ สิบหก สิงหาคมสำหรับทางเฮนรี่เอนดิเย่อดีตกองหน้าสโมสรเมืองทองเคยลดแล่นกับเมืองทองในไทยลีก สามสิบเอ็ด เกมยิงไปสิบประตูในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เกาหลีใต้ โดยทีมงานฟุตบอลได้สอบถามไปยังโค้ชโดภัทรพลนาประเสริฐกุนซือใหญ่อุทัยธานี เอฟ ซี ถึงดีลของยุนแจนำกองหลังเกาหลีใต้ในวัย ยี่สิบสอง ปีที่มาจากลีกรองของเกาหลีใต้ซึ่งถือเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่ค่อนข้างจะพลิกโผจากที่คาดการณ์กันเอาไว้ โดยงานนี้โค้ชโดได้เปิดเผยได้ว่าเขามาจากทางลีกล่างของเกาหลีใต้ก็มา test กับทีมซึ่งดูแล้วเขาทำได้ดีเป็นอย่างมากทีมผู้บริหารเลยเลือกที่จะเซ็นสัญญาไว้กับเป็นนักเตะในทีมชุดไทยลีกในช่วงซีซั่นนี้โดยยุนแจนำอายุ ยี่สิบสอง ปีสูงเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรผ่านการติดทีมชาติเยาวชนเกาหลีใต้มาตั้งแต่ ยู สิบสี่ ปี ยู สิบหก ปีและ ยู สิบแปด ปีและก็ ยู สิบเก้า ปีช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า ในครั้งนี้นั่นครับนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะอุทัยธานี เอฟ ซี เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ มาแล้วกัปตันเฟยเผยอยากแขวนสตั๊ดกับเชียงรายพร้อมเล่าเหตุปฏิเสธ บี จี โดยกัปตันเฟยเผยครอบครัวมีส่วนสำคัญหลังปฏิเสธย้ายร่วมทัพเดอะแรบบิท บี จี ปทุมยืนยันอยากจะแขวนสตั๊ดที่เชียงรายนะโดยศิวกรเตียตระกูลนะฮะผมกัปตันทีมลีโอเชียงรายทีมในศึกวอลเลย์บอลไทยลีกให้สัมภาษณ์ผ่านทางไลฟ์สดวันครบรอบ สิบเอ็ด ปีลีโอเชียงรายสเตเดียมโดยกัปตันเฟยได้เปิดเผยได้ว่าปีนี้ก็เหมือนเดิมครับอยากจะให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆครับแล้วก็หวังลุ้นแชมป์อยากจะให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์กันในสนามเพราะว่าพวกผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการเล่นมากยิ่งขึ้นทาง บี จี ก็ได้ติดต่อมาครับตัวผมเองก็ได้ปรึกษากับครอบครัวหลายๆคน พี่ๆน้องๆก็คิดว่าอยู่ที่นี่ดีกว่าครับตัวผมเองก็ด้วยนะไปปรึกษากับครอบครัวด้วยทุกคนก็เห็นตรงกันอยากจะให้อยู่ที่นี่ดีกว่าครับตัดสินใจได้ไม่ยากเลยนะถ้าเป็นไปได้ก็อยู่ที่ผู้บริหารมากกว่าครับใจผมเองเนี่ยจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะแขวนสตั๊ดครับก็ตัดสินใจไปแล้วน่าจะอยู่ที่นี่ยาวๆเลยครับถ้าเป็นไปได้ในครั้งนี้นะ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ